รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการข้อคิดรอบตัว เข้าใจอย่างเข้าถึง เข้าใจเรื่องราวที่อยู่รอบตัวในทุกมุมรอบด้าน และเข้าถึงหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
นอกจากเราสองคนแล้วท่านผู้ชมจะได้พบกับพระอาจารย์พระมหาดรสมชายธนวุฒโธซึ่งพระอาจารย์จะได้นำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งมุมมองและแง่คิดต่างๆมาถ่ายทอดแก่ท่านผู้ชมครับ
ดิฉันแพทย์หญิงกีรติกาลำดับวงศ์
กระผมนฤพลจันทรากุลศิริรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ครับคุณหมอครับ
ค่ะ
มีคำกล่าวที่ว่าทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่แน่นอนแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่แน่นอนมากเลยครับคุณหมอทราบไหมครับว่าคืออะไร
ค่ะ พี่กัปตันนฤพลเกริ่นนำมาอย่างนี้สิ่งที่แน่นอนที่สุดนั่นก็คือความตายใช่ไหมล่ะคะ
โอ้ถูกต้องเลยครับคุณหมอ ความตายคือสิ่งที่พวกเราจะต้องเจอนะครับและเราอาจจะได้ยินเรื่องของความตายมาบ้างแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงความตายในแง่มุมที่ท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เคยได้ยินมาก่อนครับ
ค่ะถ้าฉะนั้นนะคะในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะไปเจาะประเด็นกันว่าชีวิตหลังความตายนั้นเป็นอย่างไร และเมื่อตายไปแล้วเราจะปฏิบัติอย่างไรเพื่อไม่ให้พลาดพลั้งตกลงไปในอบายและเพื่อความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปในภพชาติต่อไปอีกด้วยล่ะค่ะ
ครับเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
ความตายคือสิ่งแน่นอนในชีวิตมนุษย์ หลังจากตายเราจะไปไหน ดวงจิตขณะตายเป็นอย่างไร ทำไมเมื่อเกิดใหม่ความจำจึงถูกรีเซ็ต ด้วยความเมตตาของพระมหาสมชายฐานาวุฒโธ วันนี้เราจะมาฟังคำตอบกันค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
พระอาจารย์ครับในวันนี้กระผมจะเรียนถามในเรื่องเกี่ยวกับความตาย ในขณะที่เรากำลังจะตาย สภาพจิตใจของเราในขณะนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
เจริญพร คือให้ดูอย่างนี้นะ เริ่มต้นเนี่ยเราดูว่าตาย3แบบ ที่ชาวโลกมีความเห็นต่างๆกัน บางคนบอกว่าถ้าเกิดสมองตายคือตายแล้ว กฎหมายบางประเทศอนุญาตนะว่าถ้าสมองตายปั๊บเนี่ยคลื่นสมองราบเรียบเมื่อไหร่ แสดงว่าสมองหยุดทำงานถือว่าตายแล้วก็สามารถจัดการได้เลย ถ้าเกิดหมอถอดเครื่องช่วยทุกอย่างแล้วคนไข้ตายไปถือว่าโอเคเพราะถือว่าตายแล้ว แต่บางประเทศก็ถือว่ายังไม่ตาย ถ้าในทางพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วตายหรือยังไม่ตาย ต้องตอบได้ชัดเจนเลยว่ายังไม่ตายนะ สมองน่ะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย การที่สมองตายก็เหมือนว่าแขนเป็นอัมพาตขาเป็นอัมพาต คนแขนขาเป็นอัมพาตถือว่าตายหรือยังฆ่าได้เลยไหมผมไม่ใช่ <laughs> ยัง ใจเขาเองยังรับรู้อยู่ภายในเขายังไม่ตายนี่กรณีแรกจบไปกรณีที่สองคือ ลมหายใจหยุด ที่บอกว่าสิ้นลมเนี่ยถามว่าตายหรือยัง ถ้าประเด็นนี้แล้วก็เกือบทั้งโลกนะถือว่าตรงกันหมดว่าตายแล้ว ก็มันหยุดหายใจแล้วนี่ใช่ไหมก็ถือว่าตายแล้ว ก็ ไปจัดการต่อเช่นว่าไปเผาไปฝังทำพิธีศพต่างๆเป็นต้น แต่เราเคยได้ยินข่าวคราวที่ว่าใส่โลงไว้แล้ว กำลังสวดอยู่วันสองวันอยู่ๆเคาะโลงขึ้นมา <laughs> คนในศาลาวิ่งกระเจิงเลยเนี่ย <laughs> สุดท้ายปรากฏว่าฟื้นขึ้นมาแล้วอยู่เป็นปีๆก็มี คืออาการสิ้นลมเนี่ย ส่วนใหญ่ 99.99% นี่คือตาย แต่มีบางกรณีเหมือนกันที่ว่ายังไม่ตายเป็นแค่เกิดการชะงักงันบางอย่าง ถามว่าแล้วในภาวะอย่างนั้น ลมหายใจหยุดน่ะ แล้วอยู่ได้ยังไงเพราะทางการแพทย์ถือว่าหยุดหายใจเพียงแค่ไม่กี่นาทีก็ต้องตายแล้วนี่ใช่ไหม สมองก็ขาดออกซิเจนไปเลี้ยงก็ต้องตายแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าเรานึกถึงเต่าจำศีลสิ ทำไมเต่าจำศีลอยู่ได้ ในรูในโพรงได้เนี่ยตั้งหลายๆเดือน หรือว่าพวกกบพวกเขียดพอหน้าแล้งมันก็จำศีลได้เป็นเดือนๆเป็นยังไง หรืองูจำศีลก็มีนะ ในภาวะอย่างนั้นคือมันลด เมตาบอลิซึมร่างกายลงเหลือต่ำที่สุดเลย จนกระทั่งว่าแค่การซึมของออกซิเจนผ่านผิวหนังเนี่ย ก็พอจะหล่อเลี้ยงให้ เซลล์ต่างๆเนี่ยยังไม่ตายยังคงสภาพอยู่ได้ กรณี1ในหมื่น1ในล้านอย่างที่ว่านะก็อยู่ในภาวะที่คล้ายๆกัน คือเผอิญเกิดภาวะพิเศษที่อัตราเมตาบอลิซึมของตัวเขาเนี่ยลดต่ำที่สุดเลยลำพังออกซิเจนที่เข้าไปเบาๆบางๆลมอาจจะไม่ขาดทีเดียวแต่มันน้อยคนทั่วไปเยอะจนกระทั่งว่าคนทั่วไปสังเกตไม่ได้ เลยคิดว่าสิ้นลมแล้วแต่ความจริงยัง ลมยังเดินอยู่แต่บางๆรวมทั้งออกซิเจนที่เข้าทางผิวหนังด้วยก็เลยอยู่ได้ ถ้าใครเรียนทางไบโอมาชีววิทยามาจะทราบ สัตว์ชั้นต่ำ ที่ร่างกายตัวเล็กๆเนี่ยนะ ไม่มีปอดนะ ถามว่าแล้วหายใจยังไง หายใจโดยอาศัยออกซิเจนที่ซึมเข้าจากผนังเซลล์ดังนั้นเนี่ยคนเองออกซิเจนที่ซึมผ่านผิวต่างๆก็ยังมีอยู่นะแต่มันไม่มากส่วนใหญ่จะต้องผ่านทางปอดเป็นหลัก ดังนั้นคนที่เหมือนกับว่าสิ้นลมแล้วบางทีมันยังไม่สิ้นจริงมันแค่ ลดไป 90 กว่าเปอร์เซ็นต์มันยังมีการเข้าไปแบบบางๆเบาๆคนเลยนึกว่าตาย อันนี้เป็นอีกกรณีหนึ่ง คราวนี้ มาถึงกรณีที่ว่าแล้วยังไงที่บอกว่าตาย 100% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว จริงๆเป็นอาการนี้จากธรรมปฏิบัตินะคือ การที่กายละเอียดข้างในหลุดจากขั้วต่อที่ศูนย์กลางกาย พระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเนี่ย วัดปากน้ำภาษีเจริญท่านปฏิบัติธรรม จนกระทั่งไปเห็นว่าอ๋อ คนเราเนี่ยเวลามาเกิดนะ ปฏิสนธิวิญญาณก็จะไปที่ตัวพ่อก่อน ผ่านศูนย์กลางกายฐานที่1 2 4 5 6 7แล้วก็ไปอยู่ในตัวเชื้อของพ่อถึงคราวพอพ่อกับแม่ประกอบธาตุธรรมกัน กายละเอียดก็จะถอดจากตัวพ่อเนี่ยย้อนไปแล้วไปเข้าที่ตัวแม่ทางช่องจมูกหญิงเข้าช่องจมูกซ้ายชายเข้าช่องจมูกขวา จาก ศูนย์กลางกายฐานที่1ที่ปากช่องจมูกเนี่ยแล้วก็ จากปากช่องจมูกนะแล้วก็ไปที่ศูนย์กลางกายฐานต่างๆตามลำดับจนไปหยุดที่ฐานที่7ของแม่ ก็คือไล่จากฐานที่1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วก็เกิดชีวิตขึ้นมา เมื่อเชื้อของพ่อผสมกับไข่ของแม่ แล้วก็ปฏิสนธิวิญญาณก็ไปอยู่ที่ตัวแม่เรียบร้อยอยู่ในตัวเด็ก ค่อยๆเติบโตขึ้นตามลำดับลำดับลำดับ ผ่านไปได้9เดือนเศษก็คลอดอุแวอุแวออกมา นั่นคือตอนเกิด ถึงตอนจะตายเป็นยังไงเอ่ยถ้าใช้ศัพท์ชาวบ้านที่เข้าใจง่ายๆคือวิญญาณจริงๆคือเป็นกายละเอียดเนี่ย จะหลุดจากขั้วต่อที่ฐานที่7ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งของใจมันหลุดพล็อกออกมา ถ้าเรานอนแล้วเราฝันนะ ฝันกรณีที่ว่ากายละเอียดไปเที่ยวเนี่ย ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ กายละเอียดไปเที่ยวก็จริงแต่ว่ายังมีโยงใยเชื่อมกับ ฐานที่7ของตัวเองอยู่นะ ดังนั้นเนี่ยยังไม่ตาย อาการทางหยาบที่เรามองเห็นเนี่ยถ้าไปเยี่ยมคนไข้ที่ใกล้ตายนะ จะเห็นคือเขาจะหายใจ3เฮือกเนี่ยคือมันกันอย่างเงี้ย ขึ้นมาอย่างเงี้ยเราไปสังเกตดูเถอะ ใครอยากรู้ต้องไปดูคนที่ใกล้ๆตายคุณหมอมีโอกาสเยอะหน่อย <laughs> ก็พอเขาเหมือนกับว่าเหมือนกับหายใจเหมือนคนจะจมน้ำเนี่ยเฮือกขึ้นมาสามเฮือกเสร็จปั๊บแล้วก็ตัวก็จะย่อบลงไป ถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยคือกายละเอียดหลุดจากขั้วละ ถ้าอย่างเงี้ยตายสนิท <laughs> ไม่ต้องไปดูลมว่าหยุดไม่หยุดสมองตายไม่ตายไม่ต้องดูเลย ขึ้นมาสามเฮือกแล้วยวบลงไปเมื่อไหร่ปั๊บก็เรียบร้อย เอานิ้วไปอังดูที่จมูกก็ไม่มีลมหายใจละชีพจรก็ราบเรียบ ตรวจดูขึ้นสมองก็ทุกอย่างราบเรียบสัญญาณชีวิตทั้งหมดก็หยุดลง กายละเอียดก็ไปหาที่เกิดใหม่ตามแรงบุญแรงบาปที่สร้างเอาไว้ ในข้างนอกถ้าคนไหนที่สร้างบุญไว้ดีนะ ใจเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยอาการสามเฮือกจะเป็นไปแบบ smooth smooth เหมือนกับว่าค่อยๆสิ้นลมไปอย่างสงบเนี่ย นุ่มนวลแต่คนไหนที่ <laughs> ทำบาปทำกรรมเอาไว้เยอะเนี่ยสามเฮือกจะรุนแรงทีเดียวเนี่ยบางทียังไม่ทันสามเฮือกก็เกิดอาการประสาทหลอน โอ้ยมีใครจะมาทำร้ายมีอะไรมาขู่ให้กลัวตกใจร้องหวีดว้ายบ้างอะไรบ้างเนี่ยมีภาพหลอนมีเสียงหลอนอะไรเยอะแยะมากมายนั้นเป็นกรรมนิมิตมาบีบคั้นบ้าง เป็นคตินิมิตคือภาพของภูมิที่ตัวเองจะไปเกิดเนี่ยในนรกอะไรเป็นต้นเนี่ยมาแสดงให้เห็นบ้างว่าตกอกตกใจกลัวถึงตอนจะสามเฮือกแล้วก็กระชากเลย <laughs> มันโดนเขากระชากหลุดไปอย่างเงี้ยนะมันก็จะท่าทางจะรุนแรงหน่อยนั่นเป็นอย่างนั้นเจริญพร
แล้วเมื่อเราตายไปแล้วค่ะเราจะยังสามารถกำหนดชีวิตของเราได้เหมือนครั้งที่สมัยเราเป็นมนุษย์นะคะเราก็จะสามารถออกแบบชีวิตของเราด้วยการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาได้ค่ะหรือว่าจะต้องปล่อยไปตามบุญตามกรรมที่เคยทำมาค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตหลังความตายนะ ถ้าหากไปเกิด เป็นเทวดานางฟ้าหรือว่าไปตกนรก หรือเป็นเปรตเป็นอสุรกาย นั้นเป็นช่วงเสวยผล กายเนี่ยเป็นกายละเอียดจะเป็นเทวดาก็เป็นกายละเอียดเป็นสัตว์นรกก็เป็นกายละเอียดแต่ว่ามันน่าเกลียดน่ากลัวและมีความทุกข์มากเท่านั้นเอง เป็นช่วงเสวยผล ประกอบกรรมแล้วมีผลเหมือนกันแต่ว่าน้อย ถ้ากรณีสัตว์นรกเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสประกอบ กรรมดีอะไรเลยเนี่ยเพราะว่า ถูกเชือดถูกเฉือนถูกหั่นถูกสับทำร้ายตลอดเวลาเนี่ยจะไปทำกรรมดีอะไรล่ะ เป็นช่วงที่ว่า เสวยผลกรรมจนกว่าวิบากกรรมจะเบาบาง ก็จากมหานรกก็มาที่อุสธนรกขุมบริวาร พ้นจากอุสธนรกก็มาอยู่ที่ยมโลก บริวารที่หย่อนลงมาอีกจากยมโลกบางทีก็มาเป็นเปรตมั่งอสุรกายมั่งมาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมั่ง แต่ตอนที่มีกายหยาบ คือเกิดเป็นคนหรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานตอนนี้เป็นตอนที่ประกอบเหตุ มีโอกาสในการสร้างบุญสร้างกรรมได้เยอะ ถ้าเป็นสัตว์เดรัจฉานโอกาสสร้างกรรมจะเยอะสร้างบุญจะน้อยแต่ไม่ใช่ทำไม่ได้ทำได้อยู่นะ พระโพธิสัตว์บางชาติก็เกิดเป็นสัตว์ก็มี ก็ยังทำความดีได้แต่ไม่เท่ามนุษย์ มนุษย์เนี่ยทำความดีได้มากที่สุดแต่ถ้าเกิดจะทำบาปก็สุดๆเลยนะ ขนาดที่ว่าธรณีสูบได้อะ สร้างอนันตริยกรรมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยธรณีสูบหายไปเลย ดังนั้น ถ้าเป็นกายละเอียดแล้วล่ะก็ที่จะพอมีโอกาส ทำความดีบ้างก็คือเทวดา หรือนางฟ้า เพราะไม่ต้องไปโดนชั่วช้าฉับอย่างตกนรกนี่ใช่ไหมยังมีโอกาสเลือก เพราะอยู่ในภูมิที่ดีงาม เช่นว่าเทวดาก็มีฟังธรรมนะ วันพระไปรวมกันที่สุทันมาเทวสภาในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นต้นแล้วก็ฟังธรรม ไปบูชาพระเขี้ยวแก้วใน เจดีย์จุฬามณีเป็นต้นเนี่ย หรือว่านั่งสมาธิก็ทำได้แต่ว่าผลไม่เท่ามนุษย์ เทวดานั่งสมาธิไป แต่ว่านิ่งไปปีนึงเลยนะ สู้มนุษย์นั่งวันเดียวไม่ได้ มนุษย์เรานั่งสมาธิวันเดียวอานิสงส์ผลบุญมากกว่าเทวดานั่งปีหนึ่งอีก เพราะว่ามนุษย์มีกายหยาบทำอะไรแล้วแรงกว่า แต่เทวดาเป็นกายละเอียด ทำได้เหมือนกันผลมีเหมือนกันนะแต่ว่าจางๆแต่ก็ดีกว่าไม่ได้ทำควรจะทำ นี่มันเป็นอย่างนี้เจริญพร
พระอาจารย์ครับ เหตุในการตายในทางพระพุทธศาสนามีกี่ประเภทครับ แล้วเหตุการตายแบบไหนที่ดีที่สุดครับ
เจริญพรมีทั้งหมด4ประเภท 1คือ หมดอายุ สิ้นอายุนะ มนุษย์เรายุคนี้มีอายุเฉลี่ยโดยสังขารนะ75ปี คือสรีระของมนุษย์เนี่ย75ปี ถ้าในครั้งพุทธกาล100ปีนะนี่เราจะเห็นว่ามีพระที่อายุ120เยอะเลย เช่นพระอานนท์ก็อยู่120นะพระมหากัสสปะก็120บางรูปเนี่ยอายุถึง160นะ ปัจจุบันเนี่ยกินเนสบุ๊กก็ยังแค่120กว่าๆเท่านั้นเองใช่ไหม เพราะว่าอายุขัยมนุษย์ในยุคนั้นคือ100ปีโดยเฉลี่ยโดยสรีระนะ แล้วทุกๆ100ปีที่ผ่านไป จากสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีเนี่ยก็ทำให้อายุเฉลี่ยมนุษย์ลดลงปีหนึ่งปัจจุบันผ่านมา 2,500 กว่าปีอายุมนุษย์เฉลี่ยก็ 74-75 ปีที่เหลืออยู่ บางคนสงสัยว่าเอ๊ะเห็นบอกว่าอายุเฉลี่ยมนุษย์เพิ่มขึ้นไม่ใช่เหรอ คืออายุในที่นี้คืออายุของสรีระ เหตุแห่งการตายแบบที่สองคือ สิ้นกรรม คือกรรมที่ทำให้มาเกิดมันหมด กรรมที่ทำให้มาเกิดในภาวะนั้นมันหมด พอหมดกรรมนั้นเนี่ยก็ตาย คำว่าสิ้นกรรมมีสองแบบนะทั้งกรรมดีกรรมชั่ว ถ้ากรณีกรรมดีเราจะเรียกว่าสิ้นบุญหมดบุญ เช่นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยเทวดาบนนั้นมีอายุได้ 1,000 ปีสวรรค์ แต่บางคนอยู่บนโลกทำบุญนิดเดียวแต่เผอิญทำบุญเสร็จแล้วใจกำลังปลื้มกับบุญนั้นแล้วก็ตายปั๊บเลย พอตายขณะใจกำลังปลื้มบุญนั้นเลยส่งผลก่อน อาสันกรรมกรรมก่อนตายให้ผลก่อน อยู่จออยู่ที่ปากคอกมันออกจากคอกก่อนเลยใช่ไหม ส่วนกรรมไม่ดีอย่างอื่นมีตั้งเยอะนะเก็บอยู่ข้างหลัง พอปุ๊บก็เลยไปเกิดเป็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อายุของเทวดาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ได้พันปีสวรรค์พันปีทิพย์นี่นะ แต่ปรากฏว่าบุญมันทำไว้นิดหน่อยอ่ะ อยู่แค่2 ปีสวรรค์หมดบุญ <laughs> ร่วงพลอยลงมาเลย ไม่ใช่ร่วงเป็นมนุษย์อย่างเดียวนะ ถ้าเกิดทำกรรมไม่ดีไปเยอะจากเทวดาเนี่ยร่วงทีเดียวลงมหานรกเลยนะ อย่างแรกตายเพราะหมดอายุอย่างที่สองตายเพราะหมดบุญ อย่างที่สามคือทั้งสองอย่างหมดพอดีพอดีกัน อายุก็หมด แล้วบุญก็หมดพอดีก็พร้อมกันไปเลย ส่วนแบบที่สี่เนี่ย ตายเพราะ กรรมตัดรอน บุญยังไม่หมดนะอายุก็ยังไม่ถึง เช่นว่าเพิ่งมีอายุแค่10 กว่าขวบเองอะ สังขารยังอยู่ได้ใช่ไหมยังไม่หมดอายุ แล้วบุญในตัวก็มีเพียงพอ แต่เผอิญ วิบากกรรมในอดีตชาติใดชาติหนึ่ง รออยู่ได้ช่องส่งผลปุ้มขึ้นมา คือเราเองเวียนว่ายตายเกิดมาหลายชาติมากนะนับชาติไม่ถ้วน กรรมดีกรรมชั่วที่เราทำไว้ก็เยอะ แล้วไม่ใช่ว่าพอตายปั๊บเอากรรมดีกรรมชั่วมาชั่งกิโล หรือเหมือนบัญชีแบงก์ตัวแดงตัวดำมาหักลบกันแล้วก็จบเหลือตัวดำก็ไปขึ้นสวรรค์เหลือตัวแดงก็ไปตกนรกมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะ การให้ผลของกรรมนี่ซับซ้อนมากขนาดที่พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นเรื่องอจินไตยเลยนะ คือใช้สมองคิดแล้วก็เป็นบ้าเปล่า คิดเอาไม่ได้จะต้องเป็นผู้ที่มีญาณทัศนะถึงจะไปรู้ไปเห็นได้ ดังนั้นกรรมไม่ดีในอดีตที่เราเคยทำไว้มันก็เหมือนระเบิดเวลา ซุกซ่อนอยู่ รอจังหวะ พอได้จังหวะระเบิดตู้มปั๊บเนี่ยเกิดเรื่องเลย กรรมตัดรอนปั๊บตายเลย แล้วกรรมตัดรอนมีทั้งกรรมตัดรอนจากกรรมในอดีตชาติกับกรรมในปัจจุบันชาติด้วยนะ ทั้งหมดประมวลสรุปได้4อย่างใหญ่ๆเจริญพร
แล้วสำหรับการฆ่าตัวตายนะคะเป็นบาปไหมคะแล้วหลังจากฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยจะพบกับวิบากกรรมอะไรบ้างอะคะ
ฆ่าตัวตายบาป บาปเหมือนอะไรเหมือนฆ่าคน จะฆ่าตัวเราหรือฆ่าคนอื่นมันก็ฆ่าคนเหมือนกัน งั้นอย่าไปทำนะ บางคนบอกโอ้โหกลุ้มเหลือเกิน เรารักเขาแล้วเขาไม่รักเรา ทั้งโลกเนี่ยดูฟ้าก็หม่นหมองดูดินก็ไม่สวยดูดอกไม้ดูอะไรก็ไม่เข้าท่า อย่าอยู่ต่อไปเลยตายดีกว่าวัยรุ่นอารมณ์แรงใช่ไหม หารู้ไม่ว่าจะไปเจอสิ่งที่น่ากลัวกว่า ยิ่งกว่าหนีเสือปะจระเข้อีกเพราะหนีเสือแล้วจะไปปะจระเข้หลายๆตัวแล้วเจอเสือทั้งฉุยกระชากลากถู <laughs> ตายแล้วตายอีกเนี่ยมันน่ากลัวยิ่งกว่าบนโลกเราอีกล้านเท่าเนี่ย ดังนั้น อย่าทำเด็ดขาด ไม่คุ้มเลย เจริญพร
ครับ พระอาจารย์ครับทำไมตอนที่เราเกิดเราจำเรื่องราวในอดีตไม่ได้เลยครับ
พอเรามาเกิดปั๊บเนี่ยลมก็มาชวาด จะทำให้ลืม เพราะฉะนั้นพอมาเกิดปั๊บเราจะจำอดีตไม่ได้ แต่ให้รู้ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร 100% นะ ทุกอย่างเหมือนกับมีกฎอยู่ที่คุมอยู่ การไปเกิดมาเกิดก็คุมโดยกฎที่เรียกว่า พีชนิยาม กฎที่ว่าด้วยสิ่งมีชีวิตเนี่ยคุมไว้ทำไมคนถึงเกิดคลอดลูกมาเป็นคนไม่คลอดลูกมาเป็นลิงอย่างนี้เนี่ยท่านบอกเป็นเพราะมีพีชนิยามคุมไว้ ทำไมมะม่วงออกลูกไม่เป็นมะพร้าวก็เพราะไม่มีพีชนิยามคุมอยู่ พีชนิยามนี้ก็กำกับเอาไว้ว่าเมื่อ มนุษย์จะมาเกิดไม่ว่าจะมาจากเทวดานางฟ้าก็ตามหรือว่าจะเพิ่งพ้นกรรมจากนรกมาก็ตาม พอมาเกิดปั๊บเนี่ยมันจะลืม ภาพเก่า ความทรงจำเก่า แต่ว่าก็มีข้อยกเว้น มีคนอยู่ 0.0001% ที่จำอดีตชาติได้ เจริญพร
ก็เป็นที่แน่นอนนะคะว่าสิ่งที่ทุกท่านต้องพบเจอค่ะก็คือความตายค่ะกราบขอความเมตตาพระอาจารย์ค่ะว่าเราจะมีวิธีการเตรียมตัวรับมือกับความตายอย่างไรดีที่สุดค่ะ
ดีที่สุดคือว่าตายแล้วต้องไปเกิดในสุคติภพ อย่าไปเกิดในทุคติภพเด็ดขาดนะเพราะว่ามันน่ากลัวมาก ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานไปลองคิดดูสิว่าเราเกิดเป็นคนจะว่าทุกข์แค่ไหนนะให้เราเกิดเป็นคนกับเกิดเป็นสัตว์ยังไงดีกว่ากันเอ่ย เป็นคนดีกว่าแน่นอนแม้แต่คนชั้นล่างสุดก็ยังดีกว่าเกิดเป็นสัตว์ชั้นสูงด้วยซ้ำไป ไปเป็นสุนัขที่เขาเลี้ยงอยู่ในบ้านแบบหรูเลยนั่งรถเก๋งแพงๆเนี่ยนะ ที่เป็นท่านมัลติฟเนี่ย <laughs> ราคาตัวละแพงๆเนี่ยแต่มันก็เป็นได้แค่สุนัขเนี่ยจะมาทำสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกับคนเนี่ยมันทำไม่ได้ จะให้บรรลุธรรมเหมือนมนุษย์เนี่ยทำไม่ได้ ต่อให้เป็นพญานาคมีฤทธิ์แปลงกายได้นะแปลงเป็นมนุษย์ก็ได้เนี่ยพระพุทธเจ้ายังไม่ให้บวชเลย เพราะว่าไม่สามารถบรรลุธรรมได้ งั้นมนุษย์เนี่ยประเสริฐที่สุดแล้ว ดังนั้นเราละโลกไปแล้วสำคัญที่สุดคือว่าต้องไม่ไปเกิดในอบาย ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายและสัตว์นรกไม่ไปเด็ดขาด มีแต่ เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาพรหมเท่านั้น จะได้อย่างนี้ต้องทำยังไงบ้าง ง่ายๆ2ข้อ 1. บาปกรรมอกุศล อย่าไปทำเด็ดขาด 2. บุญกุศลให้ทำเยอะๆ ได้แก่ทานศีลแล้วก็ภาวนาเจริญพร
และในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงค่ะที่ได้เมตตาสละเวลามามอบข้อคิดและมุมมองดีๆให้แก่พวกเราค่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
เป็นที่แน่นอนที่สุดนะคะว่าสิ่งที่มนุษย์ทุกคนจะต้องพบเจอนั่นก็คือความตายค่ะและได้ทราบจากพระอาจารย์อีกด้วยนะคะว่าอัตภาพที่โชคดีที่สุดนั้นก็คืออัตภาพความเป็นมนุษย์ค่ะที่จะได้สั่งสมบุญสร้างบารมีได้อย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับถูกต้องแล้วครับดังนั้นในขณะที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่ยังมีชีวิตอยู่จึงควรที่จะวางแผนและเตรียมตัวสำหรับชีวิตหลังความตายซึ่งพระอาจารย์ได้ให้คำแนะนำไว้ว่าดีที่สุดเลยคือสร้างบุญบารมีให้มากที่สุดและงดเว้นจากการทำบาปทั้งปวงครับ ท่านผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการและส่งคำถามเพิ่มเติมได้ตามที่อยู่บนหน้าจอและสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่ www.dmc.tv ครับทั้งหมดนี้คือรายการข้อคิดรอบตัวสำหรับวันนี้โปรดติดตามชมรายการได้ในครั้งต่อไปครับ
สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราทั้งสองคนและทีมงานข้อคิดรอบตัวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ